ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยนะครับ คราวนี้เราอยู่กันที่เกมมือถือญี่ปุ่นนะมาจาก Anime ด้วยนะครับ ก็คือนี่เลย Ao no Kanata no Four Rhythm นะฮะ Rhythm ก็คือ Rhythm นั่นเองนะครับ ก็ ในเวอร์ชันรูปแบบเกมมือถือครั้งแรกนะครับ ใช้ชื่อภาคว่า Eternal Sky นะฮะก็ตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันมี Anime มีอะไรให้ดูนะครับ มีเพื่อนๆในแฟนเพจนี่แหละก็บอกกันมาว่าเนี่ยมันมาจาก Anime นะ ซึ่งผมไม่เคยดูมาก่อนด้วยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะลองไปหาดูนะฮะ เพราะว่าสี่สาวที่เราเห็นณตอนนี้ก็คือแบบสวดทรงองค์เอวหน้าตาผ่านหมดนะครับสำหรับผม สำหรับการเล่นนะครับเกมนี้นะฮะมันจะออกแนว RPG ผสมกับ เปิดเนื้อเรื่องอะเนื้อเรื่องของสาวๆให้ดูอะไรอย่างเงี้ยมีระบบหัวใจนะครับ ก็โดยรวมแล้วไม่มีอะไรพิสดารเลย คือเล่นง่ายๆนะครับสำหรับเหมาะสำหรับคนที่ชอบ Anime เรื่องนี้เท่านั้นนะครับ ใครที่ไม่ชอบ Anime เรื่องนี้หรือไม่เคยดูเนี่ยมาเล่นเกมนี้อาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมมันมีแค่นี้เองวะอะไรแบบนี้เป็นต้นเข้าไปดูกันเลยนะฮะนี่หน้าตาเกมเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จากการรีวิวคราวที่แล้วเนี่ยเพื่อนๆบอกว่า พอไม่มีเมาส์แล้วเนี่ยคือ มองไม่ดูยากว่าผมกำลังพูดถึงเมนูไหนอยู่เวลาที่ผมกำลังแปลภาษาก็เลยเอาเมาส์กลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเริ่มกันเลยเนาะ Touch to start นะฮะ ก็อันนี้ก็ ถ้าเกิดเป็นเกมภาษาอื่นอ่ะอาจจะเอาเมาส์ออกไปนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเนี่ยแหละเป็นภาษาญี่ปุ่นอย่างที่บอกเนาะคือเราต้องเอาเมาส์ชี้ด้วยว่าเราต้องกดเมนูไหนกำลังพูดถึงเมนูไหนอยู่นะฮะคราวนี้เราก็กดปุ่มนี้เลยนะฮะสีฟ้าเพื่อเป็นการยอมรับข้อตกลงการเล่นเกมนี้นะครับ ชื่อย่อของเกมนี้ก็มีนะสั้นๆนะครับ อ่านไม่ทัน <laughs> อ่านไม่ทัน เนี่ยมันก็จะเป็นแบบลักษณะเนื้อเรื่องนะครับก็นี่มีสาวๆมีอะไรมานะครับ ก็สามารถกดที่ตรงยึกๆขวาบนได้นะครับ เพื่อที่จะ ทำได้ 2-3 อย่างนะครับ ก็คือ skip อันแรกก็คือข้ามเนื้อเรื่องไปเลย log นะครับ ก็ดูว่าที่ผ่านมาสนทนาอะไรกันไปบ้าง อันสุดท้ายก็คือเป็นการเปิดปิดนะครับ background นั่นเองนะครับ ก็ขอ skip กันละกันผมไม่แปลเนื้อเรื่องนะครับ ทุกครั้งที่การกด skip แล้วเราต้องกด touch อีกครั้งหนึ่งก็คือต้องกด 2 ครั้งเพื่อให้มัน ข้ามเนื้อเรื่องมานะครับ ทีนี้ก็จะมีสาว 4 คนให้เราเลือกนะฮะก็คนแรกนะครับ all round เลยก็คือเรียกว่าไงเดีย สมดุลนะครับมีสายสมดุลนะครับมี 4 คนนะครับนี่มีสกินะน้องคนนี้ นะก็มีบอกหมดครับสูงเท่าไหร่หนักเท่าไหร่นะครับนมเท่าไหร่อกอะไรเงี้ยเบอร์นะ3ส่วน3ไซส์ของสาวๆมีบอกหมดนะครับ อันนี้ก็แนว speeder นะฮะ speeder นะครับ ก็เนี่ยแหละครับก็มี 4 คนให้เลือกนะครับ จริงๆมันก็ได้ทุกคนนั่นแหละ แต่ว่า ถ้าเกิดเราเลือกคนไหนเป็นหัวหน้าจะได้การ์ดของคนนั้นเป็นระดับ rare ขึ้นเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอเลือกหัวชมพูกันละกัน นะก็ ID หลักผมเนี่ยเล่นเรื่องหัวดำไปแล้วนะครับ เพราะใน 4 คนนี้เนี่ยผมก็นะ ชอบหัวดำกับหัวชมพูนะฮะ ขอกด skip นะครับที่เป็นเนื้อเรื่องผมจะ skip ไปเลยนะครับเรามารีวิวระบบหลักของเกมดีกว่า นะฮะ เอาล่ะก็มาถึงเนี่ยมันก็จะเป็นการเหมือนเปิดกายปองครับ เขา skip ได้นะนี่ก็คือเราได้ตัวละครใหม่ๆมานะครับเอ้ยคนนี้ก็น่ารัก ไม่ได้มีแค่สี่สาวนะครับเกมนี้มีมากกว่านั้นโอ้คนนี้ใช้ได้เลย <laughs> น่ารักดีเหมือนกัน นะก็เนี่ยเราก็จะได้การ์ดมาเพิ่มนะครับเห็นไหม ได้การ์ดมาเพิ่มแล้วมันจะคอยมีการสอนตลอดนะครับว่า ระบบไหนทำงานยังไงบ้างนะครับถ้าอ่านไม่ออกก็เดี๋ยวดูเดี๋ยวผมจะรีวิวซ้ำให้ดูอีกทีแปลซ้ำให้ดูทำให้ดูอีกครั้งแน่นอนนะฮะ โอเคนะฮะก็ยังคงเป็นเนื้อเรื่องอยู่ขอ skip เลยละกันอันไหนไม่สำคัญผมจะขอตัดฉากไปเลยนะจะได้มารีวิวจะได้กระชับลงด้วยนะฮะทีนี้การต่อสู้เกมนี้นะครับก็คือมันแนวแทบจะ auto เลยเราแทบไม่ต้องทำอะไรมากเลยคือมันจะแข่งกัน มันจะเหมือนกับบินแข่งกันอะแล้วก็เราก็สามารถเลือกได้ว่าจะโจมตีจะแกล้งจะหลบจะอะไรอย่างเงี้ยทำได้นะครับทุกครั้งที่มีการสอนมันจะถามแบบนี้เสมอครับว่าดูอีกครั้งไหมเผื่อไม่เข้าใจแล้วก็อันขวาคือไปเลยนะครับไปต่อสู้กันเลยดีกว่านะครับ เอาล่ะอันนี้ก็เป็นการเลือก supporter ครับเกมมือถือญี่ปุ่นชอบมีเนาะก็คือเลือกเป็นขาจรอ่ะหรือเพื่อนนะครับไปช่วยนะครับพอจบด่านปุ๊บก็ add คนนั้นเป็นเพื่อนได้ อันนี้ก็คือจะเป็นทีมของผมนะครับสังเกตนะมันก็จะมี3อย่างนะครับก็คือมี speed มีโจมตีมีป้องกันนะครับแล้วก็เกมนี้ก็มีสายก็มีอยู่3สายเท่านี้แหละครับก็มีอยู่แค่นี้ มีระบบชนะแพ้ทางด้วยนะครับ ก็สีเขียวจำไม่ได้ละผมจำไม่ได้ละเดี๋ยวค่อยดูกันเดี๋ยวมันก็มีบอก การต่อสู้สามารถกด skip ได้นะครับกดตรงนี้คือจะ skip ประมวลผลเลยแต่เดี๋ยวผมจะกดเล่นให้ดูนะครับดูว่าเกมนี้มันเล่นยังไงนะฮะทีนี้ เป็นการเลือกครับว่าเราจะเอาใครไปสู้กับใครนะครับคนแรกที่เราต้องเจอคือเนี่ยครับก็เป็นสีเขียวนะฮะสีเขียวชนะสีชมพูชมพูชนะส้มนะฮะส้มชนะเขียวนะฮะเพราะนั้นผมควรจะเอาสีส้มถูกแล้วนะฮะ <laughs> สีส้มลงไปนะครับก็จะมีการประเมินกันเล็กน้อยครับกดโอเคได้เลยนะฮะก็จะเป็นการต่อสู้นะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรแหละก็ปล่อยไว้อย่างนี้นะฮะมันก็จะแข่งกันมันจะวิ่งเป็นเบสบอลอ่ะ1 2 3 4แล้วก็มันก็จะประมวลว่าใครจะเข้าก่อนเข้าหลังนะครับและก็จะมีอันนี้ขึ้นมาครับ operator นะครับเขาก็จะบอกมาว่าให้ทำอะไรนะครับโอกาสที่จะชนะมีกี่เปอร์เซ็นต์นะครับอะไรอย่างนี้นะฮะก็ดูจากเปอร์เซ็นต์แล้วก็ควรจะเลือกอันซ้ายเนาะ <laughs> ก็เลือกแล้วแต่นะครับ มันก็จะมีแบบ อะไรอะต่อสู้นะครับ dogfight อะไรเงี้ยมีด้วยนะครับ มันก็วัดกันแค่นี้แหละว่า ชนะกันยังไงนะครับ แทบไม่ต้องทำอะไรเลยเห็นไหมแค่คอยมาเลือกคำสั่งนะครับแผนการรบนะครับ แค่นั้นเองนะครับอันนี้สีโอเคเอาสีเขียวไปเลยนะครับป่ะ พอเข้าใจไหมเดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวผมจะ dogfight ให้ดูนะครับ คือไม่ต้องทำอะไรเลยดูดิเห็นไหม <laughs> อุ้ย นี่เราเป็นไงครับนี่มีการโจมตีเกิดขึ้นด้วยนะฮะ 2-1 แล้วครับผม โอเปอเรเตอร์มาว่าไง dogfight เลย 40% เท่ากันจัดไปครับก็คือเป็นการต่อสู้นั่นเองถ้าศัตรูอ้าวเวเราสู้ศัตรูไม่ได้ครับ แม่ เสมอนะฮะโอ้โห ถ้าสู้ได้นะจะแบบบินชนกันตุงตังตุงตามเลยนะฮะอ้าวอันนี้ใครกะสี โอเคใช้สีเขียวต่อครับน้องคนสวยจัดไปครับ เอาละ จัดไปครับผม ดูรอบนี้ครับ นำไปก่อน 1-0 ครับผมอ้าวหลบได้ครับผม dogfight เลยรอบนี้จัดไป dogfight ไปเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ไม่รู้กดเลย dogfight สู้ สู้ หลบได้ครับแม่เสียดาย ถ้าหลบไม่ได้ก็จะเกิดการต่อสู้กันขึ้นนะครับเฮ้ยคนนี้ก็น่ารักเว้ยเฮ้ยแม่ส่วนส่งองเอวมาหือมาจริงๆนะคนนี้ ก็เนี่ยการแข่งก็จะราวๆนี้มันก็จะดูว่า3ใน5ใครเป็นคนชนะนะครับก็ต่อจากนี้ก็นี่เลยครับก็เดี๋ยวผมอาจจะ skip นะครับซึ่งมันสามารถ skip ได้มันก็จะไม่มีฉากอะไรให้เราดูแล้วมันก็จะวัดกันแค่นี้แล้วก็ประมวลผลเลยว่าใครชนะเห็นไหม อันนี้ชนะ 5-1 เลยเป็นไงล่ะ ถ้าเกิดใครชนะ3ครั้งก่อนก็คือ3ตัวนั่นแหละก็จะเป็นฝ่ายชนะไปนะครับเห็นไหมรอบที่5ก็ไม่ต้องแข่งเพราะผมชนะ3เรียบร้อยแล้ว นะครับ3ใน5นั่นเองแน่นอนฮะก็เราสามารถ skip สิ่งเหล่านี้ได้ถ้าขี้เกียจดูส่วนใหญ่ก็ไม่ดูกันทั้งนั้นนะก็กด skip เลยให้มาประมวลเลยว่าสรุปใครชนะนะครับ เอาล่ะหัวใจเต็มครับผมไม่ได้มีถอดเสื้อผ้าให้ดูอะไรทั้งสิ้นนะไม่มีนะครับเกมนี้ไม่ใช่18บวกนะครับ ก็ มันจะมีเนื้อเรื่องของเธอให้เราไปอ่านนะครับเดี๋ยวผมค่อยพาไปดูกันแล้วกันนะฮะเวลาหัวใจตรงหัวใจเต็มเงี้ยเนื้อเรื่องก็จะปลดนะครับ เอาล่ะต่อมานี้ก็คือเขาสอนเรื่องการอัปเกรดนะครับตัวละครนะครับไม่มีปัญหาครับผมจัดไปอัปเกรดกันเลยนะฮะก็การ์ดหลักที่เราเลือกไอคนที่เราเลือกนั่นแหละนะเขาก็จะให้เราอัปเกรดคนนั้นนะครับมีเนื้อเรื่องคนนี้ขึ้นมา skip เลยนะฮะ เราไปอัปเกรดกันดีกว่า นะโอเคนะวิธีการอัปเกรดเกมนี้ก็ง่ายๆครับก็เนี่ยหาของให้ครบของพวกนี้ก็ได้จาก dungeon เอ่ยอะไรเอ่ยนะครับเสร็จแล้วก็จะมีบอกด้วยว่าพอ rank สูงขึ้นแล้วหน้าตาจะเปลี่ยนไปอย่างไรนะฮะจัดเลยครับผม แค่นี้แหละครับ ก็แนว RPG ทั่วไปครับก็หาของให้ครบเนาะก็จะทำให้ได้การ์ดระดับดีขึ้นมา หัวใจเต็มด้วยนะเป็นไง อันนี้ก็บอกต่อว่าเดี๋ยวมันก็จะมีเนื้อเรื่องเปิดขึ้นมานะครับเพราะว่าเกมเนี้ยเหมือนกับว่า คือยิ่งดาวสูงขึ้นอ่ะเนื้อเรื่องของตัวละครก็จะเปิดมากขึ้นนะครับเราไปดูที่ไดอารี่ของเกมนี้กันนะไปไดอารี่นะครับนี่ กดเข้าไปเลยนะครับ ก็จะเป็นการดูเนื้อเรื่อง บทพูดของสาวๆซึ่งก็ skip ได้เหมือนกันนะครับ บางทีมีให้ตอบคำถามด้วยนะฮะก็มั่วๆไปก็ได้นะฮะจริงๆมันก็ skip เลยก็ได้นะไม่ต้องถ้าใครอ่านไม่ออกอ่ะมันไม่เหมาะกับการเล่นการเข้ามาอ่านพวกนี้อยู่แล้วนะครับใครอ่านออกก็ลองมาดูนะฮะ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นชื่อID ของเรานะครับก็ห้ามเกิน10ตัวอักษรเท่านั้นเองนะครับ ก็แค่นี้การตั้งชื่อไป ก็ง่ายๆนะครับก็เนี่ยแหละคือหลักๆของเกมนี้นะหลักๆของเกมนี้ โอเคมาถึงได้รับรางวัล login bonus เลยนะฮะก็น่าจะจบช่วงสอนแล้วนะ เดี๋ยวเราก็ไปไล่แปลเมนูกันเลยก็แล้วกันนะครับก็ ค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลาเหมือนกันเกมนี้รายละเอียด มันก็ไม่ได้เยอะหรอกแต่ก็นะเรามาดูกันเลยนะครับอย่างแรกที่อยากให้ทำเลยนะครับดูขวาบนก่อนนะฮะ ข่าวสารของเกมนะครับไม่ดูเนาะอ้าวทำไมหน้าจอมันตกไปแฮะ ผมอาจจะเซตหน้าจอผิดก็ได้มั้งเดี๋ยว โอเคนะฮะหน้าจอกลับมาแล้วนะฮะข่าวสารนะต่อมานะครับเป็นของขวัญนะครับรับก่อนนะครับ คือเกมนี้ช่องเก็บตัวละครมันเต็มโคตรไวเลยเพราะฉะนั้นบางที เราต้องไปเคลียร์ช่องเก็บตัวละครก่อนนะครับถึงจะมารับของเพิ่มได้นะครับโอเคนี้เราก็รับของขวัญเกมเปิดตัวเรียบร้อยนะครับเราก็จะมีเพชรเลย250ไปเปิดกระจับปองได้เลยนะครับ ส่วนต่อมาเป็นระบบเพื่อนนะฮะก็เข้ามาดูเลยไหนๆก็พูดแล้วนะครับอันนี้ก็จะมีบอกครับว่าเพื่อนเราเป็นใครบ้างซึ่งยังไม่มีนะฮะ แล้วก็จะมีแบบว่าเราแอดไปหาใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะก็มาดูตรงนี้ได้คือเดี๋ยวมันจะมีสีแดงเด้งขึ้นมานะครับว่าให้เรามารับเพื่อนอะไรแบบนี้นะครับส่วนอันนี้อันที่4ที่ผมกดมาเนี่ย ก็คือเป็นรหัสนะครับเพื่อนนะถ้าจะแอดหากันเนี่ยก็เอารหัสเนี้ยไปให้เพื่อนแอดมานะครับก็แลกรหัสกันใส่กันไว้ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดอยากจะแอดหาเพื่อนกันจริงๆนะครับไม่ต้องแอดมาหาผมนะผมไม่ได้เล่นเกมนี้ต่อนะครับ
たくさん増やしまし
ก็เนี่ยแหละก็ระบบมีแค่นี้นะ3อันบนนะครับ ส่วนข้างล่างมาดูกันเลยนะฮะก็อันแรกเป็น home ก็คือหน้าจอนี้แหละครับนะครับอันต่อมานะครับเป็นเรื่องของการจัดการสาวๆใช้คำนี้ก็แล้วกันนะฮะเป็นการจัดการสาวๆนะฮะ ก็เข้ามาครั้งแรกบางทีมันก็จะมีสอนนะครับว่าทำอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็คือการอัปเกรดนะการอัปเกรดก็มี2อย่างก็คือเอาตัวละครอื่นที่ไม่ใช้แล้วเป็นวัตถุดิบหรือเอาเหล่าเทรนเนอร์นะครับมันจะมีรูปนกหวีดอยู่เหล่าเทรนเนอร์นะครับอันนี้เป็นตัวละครที่ไม่ได้ใช้ในการต่อสู้นะฮะเป็นเหมือนกับวัตถุดิบเฉยๆนะครับแล้วก็เอาการ์ดใบเดียวกันมาผสมกันได้ปลดล็อก limiter ได้นะครับสำหรับเกมนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมเอาไป EVO ใช่ไหมเกมนี้ก็ระดับสูงสุดเท่าที่เห็นตอนนี้คือ UR นะครับ UR ก็เนี่ยครับก็ส่วนส่งองเอวนะฮะตามนี้ครับผม <laughs> โอเคอ่ะมาดู6เมนูกันอันแรกเลยการจัดทีม นะครับก็เกมนี้การจัดทีมเนี่ยมีระบบโอมากาเสะอยู่แล้วนะครับก็คือจัดโดยอัตโนมัตินะฮะกดตัวนี้แหละครับโอมากาเสะชึบมันก็จะจัดทีมที่ดีที่สุดที่เก่งที่สุดให้เราเลยนะครับแค่นั้นเองนะแล้วก็เกมนี้จะมีระบบ cost ด้วยเพราะนั้นต้องเลเวลสูงขึ้นถึงจะเอาการ์ดดีๆมาใส่ได้ทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากจะเลือกเองก็คลิกเลยคลิกทีละใบเปลี่ยนทีละใบได้เลย เปลี่ยนทีละใบแค่นั้นแหละครับก็เพราะนั้นก็โอมากาเสะแล้วกันเนาะ <laughs> แล้วก็กด ปุ่มสีฟ้าตัวนี้เพื่อยืนยันด้วยนะครับถ้าไม่กดเนี่ยมันก็จะไม่ save ทีมให้นะแล้วเราก็จัดได้ทั้งหมด5ทีมด้วยกันทีม A B C D E ก็แล้วแต่เรานะครับเราจะจัดกี่ตีก็จัดไปนะครับ ต่อมาเอาเรียงซ้ายไปขวาแล้วกันนะฮะก็ต่อมาระบบการอัปเกรดเกมนี้นะครับก็ไม่ได้แตกต่างจากเกมอื่นก็คือเราก็เลือกการ์ดที่เราต้องการนะครับแล้วเราก็เลือกการ์ดที่เราไม่ใช้แล้วเป็นวัตถุดิบในการอัปเกรดนะครับหรือเราจะใช้เทรนเนอร์ก็ได้แต่พอดีเราไม่มีการ์ดเทรนเนอร์เลย อ่ะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเป็นการอัปเกรดนะครับ ต่อมาอันนี้นะฮะอันที่3นะครับก็ อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดต้องเป็นตัวละครเดียวกันนะครับคืออย่าเอาตัวละครเดียวกันไปผสม โดยผ่านระบบนี้นะครับระบบนี้มันอัปเกรดเลเวลนะครับเพราะนั้นถ้าเกิดเรามีการ์ดที่มันซ้ำกันให้มาใช้ที่ระบบนี้นะครับอันนี้จำไว้นะส่วนอันนี้ก็เราก็ test ไปแล้วใช่ไหมเป็นเรื่องของการวิวัฒนาการนะครับก็มาส่องดูก่อนได้ครับว่าเดี๋ยวพอ level up การ์ดต่อไปเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงเห็นไหมโอ้โห ดูดีมีชาติตระกูลมากน้องหัวส้มเอ้ยน้องหัวชมพูทำไมกลายเป็นหัวแดงแล้วก็ไม่รู้นะฮะแหม น่ารักน่ารักเกมนี้นะครับ อ่ะต่อมาอันที่5ก็คือการขายนะครับก็เลือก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 เสร็จแล้วก็กดโอเคได้เลยถ้าจะขายนะครับ อันสุดท้ายก็จะเป็น กล่องอ่ะกล่องเก็บสาวๆแหมพูดซะน่าเกลียดเลยเป็นก็สรุปว่าเรามีกับสาวๆอยู่เท่าไหร่นะครับกดเข้ามาดูรายละเอียดได้เห็นไหมมีบอกพลังโจมตีป้องกันอะไรยังไงเท่าไหร่นะฮะ โอเคนี่ก็คือจะเป็นระบบ การจัดการ ใช้คำว่าอะไรดี <laughs> การจัดการสาวๆนะครับก็จะมีเท่านี้นะครับ เมนูถัดมาอันที่3นะครับเป็น quest นะครับก็คือตามเนื้อเรื่องตาม episode นะครับเราก็จะเล่นไปตามนี้นะครับซึ่งมันจะมีทั้งหมด3แท็บด้วยกันแท็บแรกคือตามเนื้อเรื่องเลยครับแล้วเวลาที่เราลุยตามเนื้อเรื่องอ่ะบางทีเราจะเจอแบบ ถ้าเป็นเกมอื่นจะเรียกบอสแต่เกมนี้จะเรียก rival นะฮะก็คือเป็นคู่แข่งนั่นเองนะครับบางทีเราสู้กับคู่แข่งไม่ชนะเนี่ยเราต้องกลับไปแก้แค้นนะครับ คู่แข่งเราก็จะมีเลือดจำนวนหนึ่งอ่ะก็มาเข้าที่แท็บนี้นะครับมันจะโชว์รายชื่อว่าคู่แข่งของเราคนไหนที่เรายังไม่ได้ปราบอะไรเงี้ยก็ต้องไปสู้ต่อนะครับส่วนอันสุดท้ายอีเวนต์นะครับซึ่งผมยังไม่เคยเจอมันปรากฏออกมาเลยก็อาจจะต้องรออัปเดตกันต่อไปนะฮะไปเราไปลองดูสักบท2บทครับ
クエストを進めますか？
สังเกตดูดีๆนะเกมนี้หลอด Energy มี2หลอดนะครับมี Battle Point ด้วยนะครับก็คือ PVP มีนะครับ
すごいですよ。
โอ้โหเสียงแม่เสียงของเธอคนนี้ <laughs> อย่างแอปเบลมากนะครับ นะเสียงนี่ เรียกว่าอะไรอะ เสียงมันแบ๊วมากเหมือนเด็กอนุบาลนะฮะแต่ว่าหน้าตาส่วนทรงองค์เอวอย่างกับเด็กมหาลัยนะฮะเอาล่ะวิธีการเล่นยังไงล่ะมันมี3อย่างให้เลือกซึ่งมันก็จะสุ่มกันไปครับว่าจะเจออะไรนะครับมาดูทีละอันก็ได้อันนี้ก็จะเป็นลักษณะ เรียกว่าวิ่งแข่งก็กระไรอยู่นะครับแหมมีเกี่ยวลาภาษีกันด้วยนะครับเนี่ยมันก็จะสรุปว่าเราจะได้ของอะไรด้วย ในการเล่นครั้งนี้นะฮะดูอันที่2ครับอันที่2อ่านหนังสือ แล้วบางทีเนี่ยเราเจอคู่เนี่ยครับก็คือคู่แข่ง rival นั่นเองนะครับเป็นคู่แข่งของเรา นะเป็นลักษณะเป็นบอสครับผม ก็ครั้งแรกนะถ้าเกิดเราสู้ครั้งแรกอ่ะจะใช้ Battle Point ฟรี แต่ถ้าเกิดเราสู้แล้วไม่ชนะเราก็ต้องไปเข้าในแท็บ Rival จำได้ใช่ไหมครับก่อนเข้ามาทดสอบให้ดูที่มันมี3แท็บมันอยู่แท็บที่2นั่นแหละถ้าเกิดว่าเราเข้ามาครั้งที่2เนี่ยมันจะต้องใช้ Battle Point แล้วใช้1กับใช้5ไม่ใช่1ใช้เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แต่เนี้ยใช้50 50อันนี้คือโจมตีแรงขึ้น3เท่านะครับโอเคอ่ะสู้เลยนะครับ Battle การต่อสู้ทุกอย่างจะเป็นไปตามอัตโนมัติมันจะคำนวณให้เสร็จสับว่าเราจะชนะหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวก็รอมันโหลดคำนวณกันแป๊บหนึ่งฮะคือเกมนี้เสียอารมณ์ตรงนี้แหละมันมีการต้องโหลดต้องรอเนี่ยเป็นระยะระยะนะครับเพราะนั้นถ้าเห็นผมตัดฉากบ่อยๆไม่ต้องตกใจนะ โอเคนะครับคำนวณเสร็จเรียบร้อยครับผมแล้วก็มีฉากแบบนี้ให้ดูครับ เอามือไปแตะไม่รู้แตะอะไรนะฮะ น่ารักก็จะเห็นสาวๆน่ารักน่ารักบินลอยเคว้งอยู่แบบเมื่อกี้แหละครับ โอเคนะแล้วก็ได้การ์ดเทรนเนอร์มาใบหนึ่งนะครับโอเคนี่ก็สรุปแล้วว่าเราชนะแล้วเราได้อะไรบ้างนะครับเห็นไหมนี่แหละก็คือ rival นั่นเองนะครับ ก็ถ้าสู้ยังไม่ตายก็อย่าลืมแท็บที่2นะครับอ่ะมาดูการฝึกอันที่3ครับเป็นการฝึกบินนะฮะ ฝึกอันที่2เมื่อกี้ยังไม่สำเร็จเลยอันที่2นี่อะไรนะอ้าวยังไม่เจออีก <laughs> กำลังจะฝึกอันที่2ดันเจอคู่แข่งตลอดนะครับเจอไอ้คนเดิมเลยแต่คนเดิมเลเวลก็จะสูงขึ้นนะฮะก็มาสู้ก็ได้นะครับหรือถ้าเกิดไม่สู้ก็ กลับไปที่เนื้อเรื่องได้เดี๋ยวค่อยไปสู้ทีหลังนะครับเดี๋ยวเราฝึกอันที่2ก่อน เป็นการเหมือนการเรียนนะครับ โอเค quest clear นะครับบางทีก็มีบอสให้สู้ จะหลังจากจบทีละเรียกว่าอะไรจบทีละด่านนะครับก็จะอาจจะมีบอสให้สู้ก็สู้ดูนะครับก็ไม่มีอะไรอ่ะก็ธรรมดานะครับ อย่างไอ้ rival เมื่อกี้เรายังไม่ได้สู้ใช่ไหมอยู่ตรงนี้นะครับมีเวลา2ชั่วโมงก็มาสู้กับมันได้นะครับไอ้คนเมื่อกี้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือระบบ quest ก็แทบจะอัตโนมัติทุกอย่างเลยนะครับอันที่4ระบบไดอารี่อย่างที่ได้บอกไปครับถ้าเกิดว่าเรามีตัวละครใหม่ๆมาทำหัวใจเต็มเนื้อเรื่องก็จะเปิดขึ้นนะครับซึ่งจะมีทั้งหมด2แบบด้วยกันคือ Character Episode อันนี้คือตัวละครตามตัวละครเลยนะครับ ของเราไอหัวชมพูคนนี้ นะครับก็ จะมีเนื้อเรื่องเปิดเยอะกว่าชาวบ้านเขา เพราะว่าเรามีหลายการ์ดแล้วเห็นไหม นะมีหลายการ์ดก็กดเสร็จปุ๊บมันก็จะบอกว่าเฮ้ยต้องดาวน์โหลดข้อมูลนะก่อนที่จะไปอ่าน เพราะฉะนั้นเกมนี้นะครับเนื้อหาที่ใช้จริงๆอ่ะขึ้นอยู่กับว่าเรามีสาวเยอะขนาดไหนและเรากดดาวน์โหลดเนื้อเรื่องของสาวๆมาอ่านเยอะแค่ไหน นะเพราะฉะนั้นเนื้อ พื้นที่ที่ใช้ที่เขียนใต้คลิปเนี่ยจะไม่ใช่พื้นที่ที่ใช้มากที่สุดนะครับ ถ้ามีเวลาก็ลองมาอ่านดูนะครับก็แบ่งเป็นทั้ง Character Quest แล้วก็ Quest Episode นะครับ2อัน สำหรับคนที่อ่านญี่ปุ่นออกเท่านั้นนะครับอยากซึมซับเนื้อเรื่องเข้ามาที่นี่ คือถ้าเกิดเราอ่านไม่ออกแต่เราเล่นเนี่ย ไม่ต้องเข้ามาก็ได้นะเพราะมันไม่ได้แจกของอะไรทั้งสิ้นนะจากที่ผมลองดูนะครับมันไม่ได้แจกนะครับแต่ถ้าแจกก็ขอไปด้วยแสดงว่าผมจำผิดนะฮะ อ่ะเมนูต่อมานะฮะอันที่5กาจะปองนะครับก็มาเปิดกันเลยก็แล้วกัน นะเนื่องจากว่ามันแถม ที่สุดของแจ้มาให้เราเรียบร้อยแล้วนะฮะก็คือ250เพชรนั่นเองนะครับเฮ้ยไอหัวชมพูน่ารักขนาดนี้เลยเนี่ยชุดออกรบของเธอ น่ารักทุกคนเลยเว้ยเฮ้ย โอเคครับก็อันนี้นะครับ ก็จะมีให้เราอยู่ทั้งหมด3แพ็กเกจด้วยกันเอาแพ็กเกจแรกก่อนกันละกันนะครับอันนี้ฉลอง40หมื่นคือ 400,000 ดาวน์โหลดเดี๋ยวนะเกมเพิ่งเปิดไม่กี่วัน 400,000 ดาวน์โหลดแล้วเหรอจริงดิฉลองนะฮะก็จะ ลดราคานะครับ กายปอง10แถม1นะฮะปกติราคา250ลดเหลือ120ซึ่งอันนี้ผมจะบอกว่าต้องเป็นคนที่เติมเงินเท่านั้นนะครับถ้าเกิดเรามี cash ฟรีอ่ะมันจะใช้สิทธิ์นี้ไม่ได้สิทธิ์นี้ใช้ได้วันละ1ครั้งไหนๆก็พูดถึงเรื่องเติมเงินลองกดดูกันละกันนะครับเติมเงินยังไงอ่ะกดไปที่ร้านค้าก่อนนะครับ shop นะฮะมันก็จะมีถามครับว่าอายุเราเท่าไหร่เกิน20ก็กดอันนี้ เสร็จแล้วก็อยากได้เพชรอันไหนก็กดเลยมันก็จะดีดหน้าตาของบัตรเครดิตขึ้นมาถ้าใครไม่มีก็ช่วยไม่ได้จริงๆ <laughs> ช่วยไม่ได้จริงๆคือท่านต้องมีบัตรเครดิตหรือไหว้วานเพื่อนๆที่อยู่ญี่ปุ่นน่ะซื้อบัตร Google Card หรือ iTunes Card มาให้เรากรอกรหัสใส่เข้าไปในระบบนะครับอันนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะฮะมันเป็นเกมญี่ปุ่นก็ต้องพึ่งบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตครับผม ทีนี้อ่ะมาที่กาปองใหม่นะครับคือเราไม่ได้เติมเงินแพ็กเกจแรกข้ามไปเราไปที่แพ็กเกจที่2นะครับเอ้ยเดี๋ยวเลื่อนมาทางนี้เลื่อนมาทางนี้นะแพ็กเกจที่2นะฮะก็เป็น โปรโมชั่นช่วงเปิดเกมนะครับก็จะได้3คนนี้โอกาสได้3คนนี้เยอะนะครับ ก็กด มันทำอะไรได้บ้างเอาดูนะครับอันนี้ก็คืออันเดียวกับเมื่อกี้เลยคือต้องเติมเงินใช่ไหมอันเดียวกันนะครับส่วนนี้ก็คือทีละใบนะครับใช้25 cash แล้วก็10ใบใช้250 cash การันตี SR 1ใบนะครับจัดไปเลยครับผมเปิดเลย หัวชมพูหัวชมพูหัวชมพูสำหรับการรีใครอยากจะรีแค่ลบลงใหม่ครับผมเสร็จ <laughs> แค่ลบลงใหม่ เสร็จเลยนะครับเปิดทีละใบครับผมได้ใครเอ่ย แม่ได้ SR คนนี้น่าเสียดายครับผม ก็ skip เลยก็แล้วกันนะฮะลุ้นว่าเราได้ SR กี่ใบ แล้วก็อยากได้ SSR กับ UR ด้วยนะครับ เอ้ยพี่ประมวลผลเร็วๆหน่อยเนี่ยเซ็งตรงนี้แหละอ่ะโชคดีครับได้ SR ตั้งหลายใบครับผม 1 2 3 4 นะครับ แล้วแต่ไม่ได้คนที่ผมชอบแฮะ ได้คนนี้ เดี๋ยวลองดูคนนี้ก่อนหัวชมพูเหมือนกันครับ โอเคครับผมให้อภัยได้ครับ น่ารักดีเหมือนกัน <laughs> น่ารักดีเหมือนกันให้อภัยได้ให้อภัยได้โอเคเนี่ยแหละครับก็ถือว่าโชคดีในระดับหนึ่งนะครับแหมเสียดายไม่ได้คนนี้อยากได้คนนี้ อ่ะแพ็กเกจต่อมานะฮะก็อันนี้ก็คือเป็นแรกาจะปองเหมือนกัน แต่คืออันนี้ก็คือจะ ค่อนข้างหลากหลายเห็นไหมก็มันก็คือคล้ายๆกับแพ็กเกจเนี้ยแหละแต่แพ็กเกจเนี้ยมีวันหมดอายุนะคือมันเนี่ยมันจะมีบอกหมดอายุวันที่ 14 นะครับก็คือช่วงเนี้ยมันเป็นกิจกรรมไงแต่โดยหลักๆทั่วไปเนี่ยถ้าไม่มีอีเวนต์อะไรทั้งสิ้นเนี่ยมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ ซึ่งเมนูก็เหมือนหน้าเมื่อกี้เลยไม่ได้ต่างกันเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับ เลื่อนมาอีกก็จะเจอเป็นแต้มเพื่อนนะครับ friend กาจะปอง ซึ่งวันหนึ่งสามารถเปิดได้ฟรี1ครั้งนะครับ เพราะนั้นเกมนี้ถ้ามีเพื่อนเยอะๆก็นั่นแหละครับจะช่วยทำให้เราเอาแต้มเพื่อนมาเปิดกาจะปองที่นี่ได้นะครับแต่ว่าการที่ได้มันก็จะกากๆหน่อย นะก็ระดับธรรมดาไม่น่าจะขึ้นมาถึง SR ได้นะครับ ก็มีแค่นี้ครับแพ็กเกจกาจะปองนะตอนนี้มี 4 แพ็กเกจด้วยกันนะครับอ่ะเมนูต่อมาเลย Battle นะครับก็คือเป็นการต่อสู้กับผู้เล่นอื่นนั่นเองเกมนี้มีด้วยครับผม นะครับมีด้วยครับนะเนี่ยนะก็เลือกได้เลยครับเราจะสู้กับใครก็ดูเขาอะเขาเลเวลเท่าไหร่นี่คือเลเวลการ์ดของหัวหน้าทีมเขาเลเวล1ก็คือกับเรานั่นแหละ พอกดไปปุ๊บก็จะเห็นว่า อีก4คนในทีมเรามองไม่เห็นเราเห็นแต่หัวหน้าทีมนะครับถ้าจะสู้ก็กดโอเคไป ก็ให้เสร็จแล้วให้เลือก supporter ด้วยก็เลือกคนที่เก่งๆนะครับอันนี้คือให้เลือกเป็นเพื่อนเราอ่ะก็เลือกคนที่เก่งๆ เสร็จแล้วก็เนี่ยครับ6คนตามนี้ Battle Start ได้เลยนะครับไม่รู้ว่าจะหมู่จะจ่าเอ้ยผมลืมเปลี่ยน deck เลยได้ SR มาเพิ่มตั้งหลายใบนะฮะลืมเปลี่ยน deck เลยครับ เป็นการต่อสู้ระหว่าง น้องผมดำนมใหญ่2คนนะแต่ว่าคนละระดับกันนะครับกด skip เลยกันให้มันประมวลผลเลยนะครับขี้เกียจไปดู กด skip เลย ชิง ยังไงครับผม ก็สรุปให้ฟังเลยนะครับผมชนะตั้งแต่3ยกแรกเลยนะฮะโชคดีจริงๆอ่ะนี่แหละก็คือการ battle นะฮะเห็นไหมก็จะได้หัวแต้มหัวจงหัวใจก็จะได้นะครับก็เพื่อนคนที่เราเลือกเมื่อกี้ add ไหมก็ add ไปกันละกันนะครับไอ้ขาจรที่เราเลือกก่อนมาต่อสู้ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกครับก็คือเนื้อเรื่องจะใช้ stamina นะครับแล้วก็ Battle Point เนี่ยก็ใช้ในการ PVP กับสู้กับ Rival นะครับสู้กับ คู่แข่งของเรานะครับ อ่ะก็มีแค่นี้นะครับระบบของเกมก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับที่เหลือก็คือจะเป็นเมนูและเสริมอื่นๆของเกมนะครับไม่มีอะไรแล้วเห็นไหมไม่มีอะไรแล้วนะก็ไปดูเมนูกันนะครับ เมนูเกมนี้ก็มีอะไรบ้าง อันแรกร้านค้านะครับ shop ก็เท่าที่เห็นก็เนี่ยอันเนี้ยเติมเงินใช่ไหมซื้อเพชรนะครับ อันต่อมาอันนี้เป็นเติม stamina นะครับ ถ้า stamina เราหมดเนี่ยก็มันก็จะมี choice ให้เลือกครับว่าเราจะใช้ item ไหมที่เรามีไหม ก็จะเพิ่ม stamina ขึ้นมา หรือใช้เงิน cash ในการซื้อก็ได้ นะครับ อันต่อมา Battle Point ก็อีหลอบเดียวกับเมื่อกี้ครับ ก็คือจะใช้เงิน cash หรือใช้ item นะครับ อันต่อมาอะไรเอ่ย อ๋อ เพิ่มช่องเก็บตัวละครครับ 1 เพชรเพิ่ม 5 ช่องนะครับ อันสุดท้ายก็แค่บอกว่าเรามีเพชรเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับนั้นก็จะมีแค่4อันนี้เท่านั้นนะครับ เพราะนั้นเพิ่มช่องเก็บคืออันนี้ เพิ่มช่องเก็บ นะครับ โอเค นี่คือร้านค้ามีเท่านี้นะครับ item ก็คือโชว์ว่าเรามี item อะไรอยู่ อะไรก็คือเป็น item ที่ใช้งานนะครับ ก็จะมี stamina ใช่ไหมกดใช้ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็อันขวาก็คือเป็น item อื่นๆนะครับ ซึ่งเรายังไม่มีอะไรเลย ต่อมาอัลบั้มอ่ะก็ดูอัลบั้มการ์ดของสาวๆได้นะครับเนี่ยก็จะมีการ์ดที่เรามีทั้งหมดนะครับให้เราดูนะฮะก็เลื่อนลงมาดูล่างๆก็แล้วกันเป็นการ์ดระดับ SR นะฮะลองกดเข้าไปนะฮะก็จะเห็นว่ามีรายละเอียดบอกอยู่นะครับ ซึ่งกดไดอารี่ไปดูตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะดูโปรไฟล์ของเธอก็ทำได้แค่นี้ ไม่มีการแบบว่าดูการ์ดใหญ่ใบใหญ่ ๆ เต็มจอเพื่อจะ screenshot อะไรเงี้ยไม่มีนะครับ ไม่มี ผมพยายามหาแล้วว่าเฮ้ยมันทำได้ไหมดูแบบการ์ดใหญ่ ๆอะไรเงี้ยไม่เห็นนะครับ ไม่เห็น เผื่อบางคนชอบไง ดูการ์ดใหญ่ screenshot ไว้แล้วก็ ทำเป็นบอลเปเปอร์อะไรเงี้ยนะครับ ต่อมา Support นะครับ ก็ตรงๆ Support นะฮะ ต่อมา Help นะครับ สอนกันแนะนำการเล่น System นะฮะอ่ะมีปรับแค่เสียงครับผมไม่มีอย่างอื่นนะครับ อันต่อมาอันนี้สำคัญครับสำหรับคนที่จะย้าย ID นะครับ ก็ ถ้าเกิดเรารีจนพอใจแล้วนะฮะ เราเอ้ยโอเค เราได้การ์ดดีแล้ว เราจะย้ายไปเล่นเครื่องอื่น เราก็กดที่เมนูนี้ครับผมการย้ายเครื่องนะซึ่งกดตรงนี้ต่อเลยปุ่มสีน้ำเงินนะฮะ มันก็จะสร้าง ID กับ Password มาให้เราโดยอัตโนมัติเลย แล้วเราก็จด ID กับ Password อันนี้ไว้นะครับ จดไว้นะครับ จดไว้เสร็จแล้วเอ้ย ไปอีกเครื่องนึงใส่ไงเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไปที่หน้าจอแรกก่อน นะครับ สมมุตินะครับสมมุติว่าเฮ้ยอันนี้เป็นอีกเครื่องหนึ่งของเรานะครับ ดูเมนูซ้ายบนครับ อันที่ 2 ตรงนี้นะครับ เมนูนี้นะครับจำชื่อมันด้วยนะ เพราะบางทีมันก็โผล่มา 2 ปุ่ม 3 ปุ่ม เอาตรงนี้ครับผม ID กับ Password ของท่านผู้ชมเมื่อกี้จำได้ไหมครับ นั่นแหละครับผมใส่เข้าไปเลย ID อะไร Password อะไรแล้วกดโอเค เป็นอันเสร็จสิ้นนะฮะการย้าย ID นะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับเกมนี้นะฮะ ก็ขออนุญาตรีวิวไว้เพียงเท่านี้กันละกันนะครับ ก็อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าเกมเนี้ยถ้าไม่ใช่แฟนๆอนิเมะเนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่มีอะไรเลยนี่หว่า ใช่ครับ เกมนี้แทบจะไม่มีอะไรเลยนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ผมนาย Shorty Bluejova ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเกมหน้าเป็นเกมอะไรนั้นโปรดติดตามอย่างใกล้ชิดนะฮะ ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเพราะนั้นเกมมือถือ หรือแม้กระทั่ง Ragnarok เนี่ยก็จะค่อยๆทยอยทำนะครับ ไม่ได้ทำถี่เท่าเมื่อก่อน อันนี้ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวแล้วกันนะฮะแล้วเจอกันใหม่ครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีครับผม